ให้ครบ 4,000 นะ
เราต้องไหว้ครูนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเพลงที่อยู่ในพิธี เพลงที่อยู่ในพิธีนะคะ เสียงสะท้อนปิด พร้อมนะ มา 4,000 ขนลุกมีคนบอกขนลุก จะจำได้ทั้งหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้เรามาลองทวนกัน เพราะเนื้อจริงๆก็คือประมาณ2หน้ากระดาษ A4 ยามเมื่อแม่ แก่แพ้ท้องอยากกินดินสอพองและส้ม มะขามมะเฟืองลูกใหญ่ มะไฟลูกงามลูกอินทผลัมมะปรางหัวปีอยากกินสับปะรด และแตงโมอยากกินส้มโอ นครชัยศรี อยากกินทุเรียนเมืองนนทบุรีอยากกินลิ้นจี่ที่เมืองละนองอยากกินลังสาดเมืองอุตรดิตถ์เงือที่หวานสนิทเรียกว่าลองกองอยากกินน้ำมะพร้าวที่เนื้อขาวผ่องอยากกินฝรั่งดองพร้อมลูกมะดันแม่อยากจะกินมังคุดชมพู่ แม่อยากกินปู ว่าทำทอดมันและอยากกินหมูแดงพะแนงผัดไก่ทั้งแกงปลาไหล ชูชีหมูหัน อยากกินส้มสุก และกุนเชียงหันและอีกทั้งปลาไส้ตันปลาดุกตัวโตเอิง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 อยากกินขนุนที่หวานสนิทนะอยากกินน้ำมะขวิด ที่ปากน้ำโพ อยากกินปลาช่อนที่ตัวโตโตและอีกทั้งปลาเทโพ คงจะตามใจ พูดถึงของเปรี้ยวน้ำลายฟูมปากและแม่แทบสำลัก น้ำลายไหลอยากกินส้มสุกและหมวดหมู่ลูกไม้ มาเฟืองมาไฟ มาปลิงมาปลางอยากกินองุ่น คือน้ำลายก่อนอยากกินองุ่นมันให้งุนงานอำเภอสามพลานนครชัยศรีทั้งส้มบางมดนะเขาว่ารสหวานดีอย่าช้ารอลีและแม่อยากจะลอง กี่อย่างแล้วยังไม่หมด อยากกินข้าวหลามนครปฐมไม่อยากกินส้มมะม่วงอกร่องที่ฉะเชิงเทราและอยากจะเอามาลองเพราะโรคแพ้ท้องมันทรมานแม่นึกเปรี้ยวปากอยากจะทานแบง แม่นึกเปรี้ยวปากอยากจะทานแบงให้ใบเขียวๆแดงๆแม่ยอมหน้าด้าน คนดูมีไหมให้รีบเอามาใส่พานนึกว่าสงสารโปรดจงเห็นใจ อยากกินน้ำมะขวิดอยากกินน้ำตะขบอยากกินยำกบอยากจะกินแกงไก่อยากกินหอยจุบและอยากกินซุปหน่อไม้ อยากจะกินหอยจุบและอยากกินซุปหน่อไม้ อยากกินแบงใบ ใหญ่ๆจากคนดูจังเลย หมดแล้ว